สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องของผมเองนะครับ มีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Isuzu D-Max นะครับข้าวหลามตัดนะครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับ วี จี เอส Turbo นะครับผมตัวอินเตอร์คูลเลอร์บนนะครับ มาดูสีสันรอบคันครับผม
สามพันนะครับ
วี จี เอส Turbo เครื่อง สามพัน ตัวท็อปสุดนะครับ ตัว โฟร์ wheel นะครับผมเกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel นะครับ แอล เอส
จัดทรงนะครับจัดทรง
จัดทรงนะครับสวยๆนะครับ เป็นทรงซาอุนะครับผมโหลด หนึ่งจุดห้า นะครับ หน้าหนึ่งนะครับผมหน้าเชิดหลังต่ำๆนะครับ ใส่กับยาง บี เอฟ Goodrich นะครับ บี เอฟ Goodrich ไซส์ยาง สองหกห้า นะครับ
ใช่ครับ
สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ
ตรงอื่นเขาจะมียกสูงนะครับแต่เราโหลดต่ำนะ
ใช่ครับ มันเป็นทรงออฟโรดนะครับ
ออฟโหลดนะครับ
ใช่ครับผมทรงออฟโรดเราทรงออฟโรดให้เลยนะครับ
โฟร์วิวแต่โหลดเตี้ยนะครับ
ล้อโม่ครับผมล้อลูกโม่สวยๆนะครับ
ยาง บี เอฟ นะครับผม
ดี เอ็มอาร์ สวยๆฟิล์มติดมาให้ใหม่นะครับ ติดมาให้ใหม่เลย สีสันรอบคันสวยงามครับ ประมาณนี้นะครับผมสีสัน
สีเงาเงา
โฟร์วิวใช้งานได้ปกตินะครับผม ทรงสวยๆแรงๆครับคันนี้ D-Max Rodeo ดูภายในครับ หวานเจี๊ยบครับคันนี้ภายในเดิมๆนะครับ เบาะผ้านะครับผมเดิมโรงงานนะครับ สวยๆเลยนะครับ ทรงยังไม่ขาดยังไม่ฉีกยังไม่มีรอยใช้งานนะครับ สวยๆนะครับคันนี้ กระจกไฟฟ้าขึ้นได้ทุกบานลงได้ทุกบานนะครับ ประมาณนี้เลย นะครับผม อันนี้ตรงไว้ด้านหลังนะครับ เป็นตัวห้อยของต่างๆนะครับ อูบอสวยมากครับผม เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel ได้นะครับ มีจอ Kenwood ให้ด้วยนะครับพวงมาลัยแอร์แบ็ก
เดี๋ยวมาชม ห้องเครื่องกันนะครับ
ชมห้องเครื่องสักเล็กน้อย อันนี้จัดทรงให้หล่อๆแล้วก็มี ลงท่อนะครับ ให้เข้ากับทรงรถสักนิดนึงนะครับ คันนี้ใส่ท่อมานะครับ เพื่อเพิ่มความอรรถรสในการขับขี่ของเรานะครับ ลั่นๆนะครับผม
นี่ครับผม
ไอเทค วี เจ Turbo ครับ
ดำนะครับเพจเดิมดำ
เอเตอร์หมุดดำนะครับ สีมีเก็บงานมาบ้างนะครับผมตามการใช้งานของรถนะครับรถสิบกว่าปีนะครับผมมีเก็บการตามการใช้งาน
รถสวยนะครับแต่รถได้เดิมนะครับผม
มาบ้างเล็กน้อย ใช่ครับรถเครื่องมีเยอะไหมไม่มีเยิ้มนะครับ สังเกตด้านล่าง นี่ไม่เสีย ชาร์จง่ายๆครับผม ยังนิ่งสนิทเลยนะครับ ไม่มีไอ นี่ไม่มีไอนะครับ ไม่มีไอ ได้เครื่อง สามพัน สี่ประตูโฟวิวนะครับ ตัวข้าวหลามตัดนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับผม คันนี้ขายเพียงราคาหนึ่งเอ้ยสองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาท ราคาลดได้หลักพันนะครับ รถอยู่ที่ร้อยเอ็ด สนใจติดต่อเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า สอง นะครับผม เครื่องเกียร์ดีครับ สมบูรณ์ครับคันนี้สวยๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานภาษีเต็มครับผม พร้อมโอนให้เลยครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับผมโทรมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวยๆนะครับสวัสดีครับ